สวัสดีครับกลับมาพบกับผมพิกเพอร์เฟกอีกรอบนึงครับด้านหลังของผมครับเป็น <laughs> ลืมด้านหลังผมเป็นรถหนึ่งคันครับที่น้องนำมาพูดครับเป็นรถปี 2013 กับกระบะ Nissan ครับ Navara ตัว SE ปี 2013 ผมพูดไปแล้วเนาะเป็น 4 ประตู คันนี้ไม่น่าเบอร์นะ Nissan เนี่ยเบอร์ไม่เบอร์มันต่างกันนิดเดียวคันนี้ไม่เบอร์ครับตัวเตี้ย คาลิเบอร์ไงเป็นตัวยกสูงของ Nissan แต่เป็นตัวยกสูงของ Nissan เนี่ยมันจะสูงแค่1นิ้ว ซึ่งไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไม่เบอร์ไม่เบอร์ ปี 13 สีดำออกเงิน ใช้รถ100นะครับงงไหมคำพูดผม อ๋อออกรถใช้เงิน100อ๋อ บางคนเอารถมาออกเงินไง เพราะว่าอะไร ถูกต้องนะครับมีการตีราคารถเก่าเข้ามาให้ราคาสูงโอ้โหพูดอย่างไรตากล้องมีไมค์ไวเลสเหมือนเราเลยนะเข้าใจกันอยู่2คนด้านหลังครับของผมเป็น Nissan Navara NP300 สีดำสวยงามจริงๆ กับด้านหน้าครับอันนี้เป็น Navara ตัวแรกๆนะมาแบบนี้เลยต่อจากตัว Frontier ก็เป็นเจ้า Navara แล้วก็โฉมปัจจุบันก็เป็น Navara NP300 อันนี้เป็น Navara ที่อยู่ตรงกลาง ลักษณะเด่นครับของด้านหน้าคือไฟเหลี่ยม กระจังหน้าเหลี่ยม ชุดแต่งด้านล่างครับมีเว้ามาตรงกลางมีสีเทา เงาๆแบบนี้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมีมิตินะครับมีไฟตัดหมอก สโลแกนนะผมจำไม่ผิดนะเขาบอกว่า Navara กล้าที่จะมุ่งนะครับพุ่งอะไรสักอย่างนะตอนสมัยก็เป็นแบบตัวเปิดตัวตอนป้ายแดงเลย มาลักษณะของตัวรถบ้างด้านข้างแก้ม มีแผ่นเพจครับเขียนว่า Navara มาให้ซึ่งแปลกมากนะในรถทั่วไปไม่ค่อยเห็นนะไอ้คำว่ารุ่นเล่นพวกนี้น่าจะไปอยู่ข้างหลังกันมากกว่าครับแต่ Navara ตัวนี้มีอยู่ด้านหน้า กระจกมองข้างเป็นสีดำครับผมสีเดียวกับตัวรถ มีครอบครับโครเมียมตรงนี้มา เป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวอยู่ที่มุม ซึ่งน่าจะมีในตัวเขาตัวเดียวนะในรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีแล้วที่เป็นแบรนด์ Navara เนี่ยนะครับ มาที่ประตูรถกันบ้างประตูรถเป็นสีดำนะครับมือเปิดก็เป็นสีดำ เปิดปิดง่ายนะครับ แล้วก็มีการดีไซน์ครับรูปแบบของประตูหลังมันจะดูสั้นกว่าด้านหน้านะครับ แต่พอเข้าไปข้างในอ่ะคุณจะรู้สึกว่ามันกว้างกว่ารถ4ประตูทั่วไปนะครับของสำหรับแบรนด์ของ Nissan เนี่ย ซึ่งแปลกมาก ต่อมาครับชายบันได ชายบันไดก็จะเป็นเหมือนท่อนเหล็กเหมือนท่อนซุงนะครับให้อารมณ์แบบว่าจะลุยจะบุกอย่างเดียวนะครับไม่ใช่บันไดชายหรูๆมีสีสวยงามไม่ใช่เป็นบันไดสีเทาแบบนี้แล้วก็มีแผ่นกันลื่นตรงกลางที่เป็นสีดำ นะครับเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถมากมาดูช่วงท้ายบ้าง ช่วงท้ายของรถคันนี้ครับ เป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆของทาง Nissan เลย แล้วริ้วรอยไม่มีนะรถปี 13 คันนี้เลขไมล์ผมพูดว่า เลขไมล์ไว้ใช้อ่ะ แต่แม็กไลเนอร์ไม่มีรอยแล้วกับเขาก็ใช้งาน ทั่วไปครับแต่ไม่ได้ขนของหนัก ไม่ได้ใช้ให้มันโทรมนะครับก็คือดูแลตามอายุการใช้งานของเขา ก็ประมาณนี้เลย ด้านท้ายก็มีคำว่า Navara ครับโลโก้ตรงกลางสวยงามตัดกับแผ่นพลาสติกสีดำ ให้มิติดูกว้างนะครับบันไดชายบันไดหลังก็เป็นสีโครเมียมพร้อมกับพลาสติกกันลื่นสีดำด้านบน ไฟท้ายเป็นเหลี่ยมครับเป็นแบบเหลี่ยมแบ่งขาวกับ แดงไว้สวยงาม ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับคันนี้ล้อแม็กก็อัลลอยครับเบรกหน้าดิสหลังดัม พื้นฐานของรถทั่วไปเลย เอางี้แล้วกันใครที่มองหารถแบบนี้อยู่ครับราคาสบายกระเป๋าใครที่เป็นสาวกแบรนด์ Nissan Navara ผมก็บอกเลยว่าน่าแนะนำอีกหนึ่งคันให้คุณเล่นเพราะคันนี้ผ่อนสบายๆมากนะครับผ่อนได้หลายเรทราคาด้วยพูดขนาดนี้แล้วไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับว่าเป็นยังไง มาครับมาถึงภายใน Nissan Navara คันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพสวย นะครับคอนโซลครับเป็นสีออก น้ำตาลดำ นะครับแล้วก็พวงมาลัยหุ้มมาเป็นยูริเทน อันนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะไม่ต้องห่วงเลยกระจกพับเป็นแบบไฟฟ้าพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ด้วยด้านข้าง วิทยุเครื่องเสียงครับ FM AM CD AUX AUX เสียบตรงนี้ ใช้งานง่ายครับตัวนี้แอร์3ปุ่มคันนี้แอร์ค่อนข้างเย็นนะหรือว่าอากาศข้างนอกมันเย็นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระด้านข้างมีมาให้2ช่องแบบนี้เลยนะครับ กว้างๆระบบเกียร์เป็น6เกียร์แล้วนะใน Nissan Navara ก็เป็น6เกียร์เจ้าแรกๆนะครับผมพร้อมกับคลัตช์กุ้งกิ้ง ผมชอบนะ แต่ที่สำคัญครับคันนี้ ไม่มีรอยยันนะ เนียนไหม ไม่มีรอยยันไม่เท่าไหร่ครับผมชงเบาะนั่งมาให้ใหม่เลยครับ4ตัวในรถหุ้มให้ใหม่นะ หนังแบบว่าผมบอกเลยว่าไม่ใช่หนังแท้นะแต่เหมือนมากนะตรงกลางบุรูมาให้ด้วยโคตรเนียนโคตรเนียนสภาพใหม่กิ๊บถ้าคุณไปทำข้างนอกต้องมีหมื่นนะ หุ้มใหม่หมดแบบเนี้ย4อัน แต่เราทำให้คุณฟรีๆเลยนะครับแต่ขอแลกอย่างเดียว100 บาท นะครับ แผงประตูบ้างนะไม่แตกไม่ร้าวนะครับคันนี้4บานเลยแล้วก็มีหุ้มหนังด้านบนมาด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยครับโดยสรุปนะครับ มาดูห้องเครื่องยนต์สำหรับเจ้า Nissan Navara SE ปี 2013 คันนี้บ้างครับขนาดเครื่องยนต์เป็น 2,500 ซีซีอันนี้บริโภคน้ำมันดีเซล ผมบอกเลยสภาพตัวเครื่องครับห้องเครื่องสวยงาม ขนาดผม เพิ่งเปิดเห็นเขาเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่รถเข้ามาผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยสภาพใหม่กริปนะครับ แบตก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้นะครับน้ำมัน power อยู่ครบสภาพพร้อมใช้เครื่องไม่เยิ้ม ครับ สวยงามครับแผ่นเพจอยู่ด้านโน้นนะครับก็บอกเลยว่ารถคันนี้ยังอยู่ในสภาพเดิมๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน ก่อนแข็งแรงครับน็อตทุกตัวอยู่ในจุดเดิมของจริงๆใครที่สนใจครับรถกระบะราคาเบาๆ เบาขนาดไหน เบาแบบนี้เลย 327,000 บาท กับ Nissan Navara SE เครื่องยนต์ 2.5 ปี 2013 4 ประตู ผ่อนสบายๆครับคันนี้ก็ผ่อนงวดละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองหรือใครครับอยากได้ผ่อนเบากว่านี้ครับเรามีโปรพิเศษเรียกว่าโปร top up จองเท่าไหร่ลดสูงสุดให้เพิ่มถึง 20,000 บาทเป็นเงินกลับไปเลยเอาไปรถในราคารถก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เงินเพียง100 บาทในการออกรถกับ Perfectcar รถทุกคันมีการรับประกันตัวถังครับผมว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมและไม่มีการตัดต่อตัวถังอย่างแน่นอน สำหรับใครที่สนใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับกดกระดิ่ง Subscribe Facebook YouTube ให้พวกเรา Perfectcar ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ทำอะไรครับ
ถ่ายรูปครับ รุ่นอะไรฮะ